ขับรถมาถึงบางพระศรีราชาชลบุรี เพราะว่ามีคนป้ายยาบอกว่ามีเค้กร้านลับที่ต้องมาชิมให้ได้ เส้นสุขุมวิทนะคะ ให้เรามากลับรถตรงหน้า CPF ปตท ดูถนนให้ว่างนะคะ กลับมาแล้วต้องอยู่ชิดซ้ายสุด
เลี้ยวมาเจอซอยซ้ายมือแรกเลี้ยวเลยอ่ะ เสร็จแล้วก็ขับตรงไปตามทางอย่างเดียวนะคะ
ขับตรงมาเรื่อยๆ จนถึงสวนสาธารณะบางพระนะคะ แล้วจะเป็นหัวโค้งให้เราเลี้ยวไปทางขวาตามรถไปเลยค่ะ
เป็นย่านชุมชนนิดนึงนะ ขอนิยามว่าเป็นร้านลับแห่งบางพระศรีราชาก็ได้ นี่ถึงแล้วค่ะ ร้านเขาจะเป็นแบบนี้นี่ มีที่จอดรถ แล้วก็มีที่จอดรถให้นะคะ
ปักหมุดมาได้เลยนะคะ ชื่อร้านอัลติจูด คาเฟ่นี่มาช่วงธันวาคมนะคะ ร้านก็จัดได้คริสต์มาสคริสใจทำถึง มีมุมถ่ายรูปเพียบเลยอะแล้วก็ตัวร้านตกแต่งสวยด้วย ถ่ายรูปจนฉ่ำแล้วก็ได้เวลามาเติมของหวานกันค่ะ เค้กในร้านอัลติจูด คาเฟ่นะคะ บอกเลยว่าน่ากินทุกชิ้นคำนี้ไม่เกินจริง
แก้วนี้ต้องสั่งนะคะ เพราะว่าเขามีเฉพาะช่วงคริสต์มาสนี้เท่านั้น ชื่อเมนูว่า Toffee Nut Coffee
ดูหน้าคนชิมการันตีเลยว่าฟินแน่นอน
แก้วนี้นี่สั่งมาเพราะว่าเข้ากับช่วง festive นะคะ จะเป็นมัทฉะสตรอเบอรี่
คำเดียวสั้นๆเลยอร่อยอะ
ไปกันต่อกับขนมค่ะ ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นบลูเบอรี่ชีสเค้ก
ตัวแยมบลูเบอรี่ด้านบนนะคะ ใช้เป็นผลไม้สด handmade ตัวเค้กของเขาเลยรสชาติโดดเด่นไม่เหมือนกับที่อื่น ชิ้นนี้นะคะ ใครที่ชอบความคาราเมลความหอมหวานมันนัวแนะนำเลยค่ะ แป้งเค้กเขาจะเบาแล้วก็นุ่มมาก ยิ่งทานคู่กับครีมและแมคคาเดเมียนะคะฉาบด้วยซอสคาราเมลที่มีความเค็มนิดๆบอกเลยชิ้นเนี้ยนี้ชอบสุดๆ ชิ้นนี้จะเป็นเลมอนเมอแรงพายค่ะ เหมาะกับสายที่ชอบความสดชื่น แล้วก็เปรี้ยวหวานนิดๆ มีบ้าบิ่นด้วยนะคะ ใส่มะพร้าวแบบจัดเต็มและด้านนอกเป็นกรอบๆนะ เอาจริงร้านนี้ขนมเขาสั่งที่ตัวเองชอบได้เลย เจ้าของร้านใส่ใจและทำเองทุกชิ้นค่ะ เป็นร้านของดีย่านบางพระที่ห้ามพลาดเลยนะคะ